โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Retail Tycoon เย้ ก็เป็นแบบแนว ห้างสรรพสินค้าให้เราเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อต่างๆ ขั้นแรกเลย กด save slot ชื่ออืม ชื่อนี้นะครับผม ใช่ ไปเลย Apply จัดไป กดตรงไหนดี เอาตรงนี้ดีกว่า นี่ อะไรอะ Would you let's go โอเค tutorial ให้ดู อ่า ไปบีที่บิวอันนี้ อ่า วางเลยใช่ไหมเนี่ย ไงต่อ ก็วางแล้ว อ๋อสองอัน โอเค อันนี้ R อ๋อ R ขยับ นี่ โอเค ไงต่อ อ๋อ นี่รถ อ่า นี่รถเรา ดิฟได้ไหม กดชิปดิฟงอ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 โอ้ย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  วู้ งอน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 โอ้ยอย่างมันเลย โอ้ยเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ตายละ เออแป๊บนึงนะ อืม โอเค ไม่มีเสียงแล้ว ปึ๊บดิฟได้ไหมนะอ่าดิบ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  ปึ๊บอ๋อ อย่างเท่เลย สวัสดีครับ อู้วิ่งอย่างไว ซื้อซื้ออะไรอ่ะ อ๋อซื้อเท่าไหร่ โอเคโอเค ซื้อสองอ๋อโอเค โอเค โอเค โอโอเคซื้อเลย เต็มพอดี โอเค งับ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  อะไรอ๋อขับรถ กดโหลดทักอ่า โอ้ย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 ของตกอ๋อโอเค ของเกือบตก ว้าอ่าโอเค ดิฟ งอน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  โอเคนะผมถึงนี่แล้ว ปึ๊บดิฟ เนี่ยอย่างเท่ ถอย อยาก smooth ไอ้ แล้วไงต่อ ฮึบ อันนี้ อ๋อ โอ้โห โอเค โอเค อันนี้ โอเค โอเค แค่นี้แหละ โอ้ พนักงานอยู่ไหน พนักงาน ฮัลโหล พนักงาน นี่ไงทุกคน พนักงานมาแล้ว เดี๋ยวผมต้องการอะไรไหมครับผม อ๋อ มาถึงเฉยๆ ไม่ทำไมวะ มาถึงเฉยๆเอาไปทำไมวะ เอาไปเอาไป หยอกเล่น ทำความสะอาด นี่นะผม ทำความสะอาดไปเลย มีอะไรอีกไหมอ่ะ นี่อะไร พื้น พื้น พัดนัดอะไรไม่รู้ เชลฟ์ อ่า อ๋อ มี มีชั้น มีชั้น มีชั้นสองด้วย อ่า นี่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  พันหนึ่ง นี่ แล้วอะไรอีกอ่ะ มีอันนี้ไหมอ่ะ ของตกแต่ง แต่เราไม่ตกแต่งครับผม เปลืองตังค์ ผมรู้สึกว่าของตกแต่งมันค่อนข้างเปลือง เล็กน้อยนะ ไม่เปลืองมากเท่าไหร่ แต่ว่าเราต้องประหยัดต้นทุน จึ๊บจึ๊บ อ่า ทำที่นั่งไว้สักหน่อย ชั้นสอง ตอนนั้นที่ผมไปดูมาเขาบอกว่าให้ขายอันนี้ทิ้งจะได้ตังค์ ผมเชื่อ อู้ อู้ ได้ตังค์มาอย่างเยอะเลย ว้าว ได้ตังค์อย่างเยอะเลยทุกคน เออ แล้วพื้นที่ใช้เราไม่ใช้พื้นนี้ เพราะเผื่อเราทำชั้นสอง เราจะใช้พื้นอันนี้ สี่สิบบาท อันนี้อันละกี่บาท สิบบาท อันนี้อันกี่บาท ร้อยหนึ่ง โอเค งั้นไม่เป็นไรนะทุกคน เออ ไม่เป็นไร <laughs> สวัสดีครับผม คุณลูกค้าต้องการอะไรครับ อ๋อ โอเค สวัสดีครับผม ต้องการอะไรครับ ต้อง โอเค เอาไม่มี แต่เราต้องทำให้มันมี ให้ได้ เพราะว่าผมที่ผมเคยเล่น ผมพอจะอ้าว อยู่ไหมครับเนี่ย โอเค มีแล้วครับผม เย่ โอเคครับผม เฮ้ย เฮ้ย ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ ฮะ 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 เขาต้องการอะไร อะไรอ่ะ อู้ อ่ะ อย่าเพิ่งไปคิดตังค์แป๊บนึงนะ มีอยู่ มีอยู่ โอเค เขาต้องการนมข้นหมดเลย หรือเปล่า เนี่ย เฮ้ย เขาต้องการอะไรอ่ะ อ่า ไม่นะ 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 อุ้ยโจรโจรทุกคนผมเจอโจร มีโจรด้วยนะผมเกมนี้มีโจรด้วย เดี๋ยวเราไปสั่งของสั่งของตรงนี้ได้อู้ได้เหมือนกันเลย เอาสักห้าสิบ ห้าร้อยเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมานะ งอนงอนงอนขับรถไปเลย โอ้ยดิบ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  โอ้ยชนชนเสาไฟอ้าวอย่าง smooth โอเคมาแล้วเอาของครับไปแล้วครับ งอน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 ผมรถดิฟผมรถดิฟ ขับรถขับรถส่งของไม่ไม่ไม่ดิฟรถเล่นใช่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  โอเค ไปกันเลยนะครับผม ไปกันเลย โอเคโอเค ดิฟดิฟสักหน่อยดิฟสักหน่อยดิฟสักหน่อยเนี่ย ฮึบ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  นี่ เออค่ะ เฮ้ยอะไรอุ้ยโจรปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ โอ้โหแล้วดูไม่เก็บของเป็นที่เป็นทางเลย นี่มาแล้วมาแล้ว เอ่ออันนี้อันนี้นี่เฮ้ยโจรทุกคนโจร อู้อู้จับมุมนี้ได้เลยว้าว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  ต้องการอะไรครับต้องการอะไรครับ โอเคแป๊บนึงนะเขาต้องการเหมือนอันนี้ปะ อ่า ผมว่าใช่นะ โอเค โอเค มันมีละโอ้โหเขามีระบบขายของผลไม้ไหมน่ะ อึ๊บพึบ อ๋อนี่ไง สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้เท่าไหร่ห้าร้อยแต่ว่ามันใส่ได้อันเดียวผมว่าอันนี้คุ้มกว่า ซื้อสักสองสามอัน โอเค ภาพสวยได้แค่นี้เหรอ เหมือนจะใช่นะ สวยอยู่หรอก คึบ เดี๋ยวสั่งผลไม้ ไม่เอาเยอะ นี่ฟุตห้าร้อยเลยเหรอ เอาสักห้าร้อยแล้วกันยังไม่มีตังค์ โอเค สั่งเสร็จแล้วสั่งของเสร็จแล้วก็ไปซื้อเลย ปั๊บจิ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 ๊บมา ปึ๊บ เออ อืมเกือบไม่รอบนี้ไม่ชนนะครับผม <laughs> ไปกันเลย โอเคมาถึงแล้วนะครับผม ดิฟอย่างสวย อ่ะเฮ้ออ่ะเฮ้ออ่ะเฮ้ออุ้ยอุ้ยเกือบชนเกือบชน เกือบชน โอ้ my god โอ้ my gosh งอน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  ดิฟ โอเค จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวผลไม้ เอาอันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค เอาอะไรอ่ะ ผมร้านเราไม่มีแยม เอาอะไรอะครับ เอาอะไรครับ เอาโดนว่วนไปทั่วเลย เขาต้องการอะไรอ่ะ อันนี้เนาะ ไออันไหน อันนี้ อันนี้ นี่ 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 มีแล้วครับผม เพื่อที่เราจะได้ให้ลูกค้ามาอย่างเต็มที่นะครับผม อ๋อ โอ้โห โอ้โห เอาอะไรครับเนี่ย โอ้ใจเย็น โอ้โห มาเดินวนทำไมครับ ไม่ต้องเดินวนครับ อ๋อ เดินมาเอา ตายละ ตายละ ผมซื้อเกรฟดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ องุ่น องุ่นพูดผิด ผมใส่องุ่นดีกว่า นี่ โอเค เดี๋ยวผมใส่ส้มให้ครับผม โอเค ใส่ส้ม เชิญครับ ส้มได้แล้วครับผม ส้มได้แล้วครับผม ไม่เอาหรอกครับ โอ้ย แอปเปิ้ล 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 มะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ล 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 มาเห่า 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 ห้องห้อง โอเค โอเค อ้าว เขาจ่ายตังค์แล้ว เชิญครับ เชิญครับ จ่ายของทางนี้ได้นะครับผม อ๋อ จึ๊บจึ๊บ น้องหนูอะไรอ่ะ แม่มาซื้ออะไรเนี่ย อ๋อ นี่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  จึ๊บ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  นี่ โอเค โอเค มีแล้ว เพื่อที่เราจะทำแบบนี้เพื่อเพื่อที่เราจะได้ได้ตังค์เพิ่มมากขึ้นขึ้นนะครับผม โอเค ร้านเราเป็นร้านเล็กๆด้วยเอ้ย โจรสองคนเลยครับผม อยากได้อะไรอ่ะ หัวของดีด้วยเนาะ โอเคนะครับผม เชิญครับ จ่ายตังค์ได้เลยครับ โอเคครับผม อุ๊ย มีรถใหม่อีกแล้ว เป็นรถครอบครัวด้วยทุกคน โอ้โห ถังขยะเต็ม โอเค เอาเลยครับเนี่ย มะเขือเทศ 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 โอเค โอเค เอาอะไรน่ะ แป๊บนึงนะครับผม เอ่อ อันนี้เนาะ โอเค โอเคครับผมไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผม ครับผมไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผม เฮ้ยไม่มีองุ่นให้เขาตายแล้ว โอ้เสียดายเขาจ่ายตังก่อน หนูอะไรอ่ะอ้าวไม่มีองุ่นอีกแล้วโอ้ตายแล้ว ผมเสียลูกค้าไปตั้งหลายคน เชิญเขาไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผม โอ้ อู้คนนี้เขาซื้อของไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผม โอ้ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราผมว่าเราต้องมีการขยับเขยื้อนยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาไม่ใช่อย่างนั้นอ้าวเหรอ อันนี้ใส่อะไรอ่ะแพงเจ็ดร้อยห้าสิบเลย อ่าอันนี้เอาไหนดี ผมซื้อนี้ละกันของแช่แข็งเผื่อมีคนต้องการ อืม ตู้ไหนเนาะนี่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  อ๋อผมซื้อพวกไอติมดีกว่า พวกไอติมไอติม โอ้แพงไม่เป็นไรหรอก ได้อยู่ได้อยู่ ของจะเต็มแล้วอ่ะ โอ้ขายดีมากตายแล้ว ผลไม้หมด ผลไม้เอาสักห้าโอเคโอ้ตายแล้วตังค์จะหมดแล้ว โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องเร่งมือ รีบรถไปเลย โอเคตัวนี้ผ่านฉลุย โอเคดิบดิบเลยโอเคดิบดิบเลย ฮึบโอเค ใครที่อยากให้ผมเล่น map อะไรก็ทิ้งลิงก์ไม่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจว่าผมจะไม่เล่นนะผมจะพยายามอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย ไม่งั้นก็กดไลค์นะครับผม ปึ๊บดิบดิบโอเคผ่านฉลุย แล้วเราจะต้องตรงไปกันเลยนะครับผม ปึ๊บดิบดิบดิบ โอเค ทางนี้อีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ย โอเค ได้แล้วได้แล้ว แต่แล้วของไม่มีเลย ไม่ใช่ผิดอัน โอ้โลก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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตายแล้วเขาเอาอะไรครับเนี่ย ลูกพีชเหรอ โอ้ตายแล้วแป๊บนึงครับผมแป๊บนึงนะ เออเขาเอาอันนี้ใช่ไหมเอ๊ะเขาเอาแอปเปิ้ล เขาอย่าเพิ่งจ่ายตังค์ อืม แป๊บนึงมีอยู่ครับมีอยู่ครับมีขายอยู่โอเค อ้าว โอเคไม่เป็นไร อันนี้ใส่อะไรล่ะทีนี้อ่ะ นี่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  เพื่อความแน่ใจ อันนี้ มาใส่อันไหนอันใส่ใส่ไอติมถ้าการเด็กหลายคนเขาชอบกินไอติม ใส่ไอติมไปเลย ว้าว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  อืม เฮ้ยโจร ไหนดูซิโจรอยากได้อะไร โห ของได้ของเยอะอยากได้ของเยอะซะด้วย อุ้ยโจรสองคนเลยสงสัยมาด้วยกัน สงสัยมาด้วยกัน เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นี่กี่บาทอู้สองพัน ว้าวโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมและไม่ว่าผมจะชื่ออะไรแต่ยังไงคนดูก็ยังดูผมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ